เออ
ผมก็ต้องเอาดินที่เนี่ยไปที่บ้านผมเพราะว่าผมต้องเหยียบไปอยู่แล้ว
เออ เออ เออ
นะครับ แล้วก็มาที่นี่ก็ตื่นตาตื่นใจประหลาดมากเลย เพราะว่าเรามาเช่าโรงแรมมาอยู่3 คนใช่ไหม เราว่ามันต้องมีแต่พวกเรา
เออที่ไหนนะ
พอมาไม่รู้อะไรครับผมซุ่มเดียวกันกองเอเล่อยู่
โรงแรมก่อนสิไหลอ่ะ
เสียงก็ดังนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเดือดร้อนถึงผู้บังคับบัญชาหรือเปล่า
โดนไล่อ่ะ
ยานอยู่
คืนนี้ไม่ได้นอน
ไม่เพราะว่าตรงนี้มันราคาถูกที่สุดแล้ว
อ๋อ
ราคาถูกที่สุด
ใช่ถ้าจะใจกลางเมืองนะ
อ๋อแต่ว่าดีนะโรงแรมก็ดี นอน4 คนได้คุณ จริง เออ
เราก็มาสี่คนนี่
มันดีตรงนี้แหละ ก็นอน4 คนได้ไง
เออเรามาสี่คน
คุณหัวเราะทำไมคิดอะไรอยู่
เรานอนคนละเตียง
นะครับผมก็ถือว่า มันเป็นโรงแรมที่สวยงามนะครับเนาะแล้วก็อาหารเยอะแยะมากมายไก่กองแต่ว่าวันนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
เรากินอาหารว่าง
เอาอาหารบ้างไปก่อน
เราต้องไปเลือกเอาเองนะ
อ๋อครับผม
มันไม่มีอาหารว่าง
คุณรู้สึกอายเขาไหมครับ ที่คุณมา
ไม่
สวัสดีท่านนะครับผม
ถ่ายเนี่ยเขาเดินไปเดินมาเนี่ย
ไม่ไม่
ยูทูบเบอร์นี่ต้องหน้ามึนนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หัวโมเมนต์นะครับผม
จริงๆไม่น่ามึนไม่ได้ข่าว
วันนี้ก็พบกับผมนะครับผม
จริง
พรุ่งนี้ตื่นเต้นไหมพรุ่งนี้ตื่นเต้นไหม
ฉัน
มาแทนพี่ชายกันแล้วกัน
อะไรนะครับ
พรุ่งนี้ตื่นเต้นไหมมาทำข่าว
ครับผม
อะไรนะครับ
พรุ่งนี้ตื่นเต้นไหมมาทำข่าว
ผมหูตึงอ่ะ เขาบอกว่าคนหูตึงของใหญ่
เพราะว่า คนหูตึงจะใหญ่
ของใหญ่นะครับผู้ชม
ใหญ่ครับ
อำเนี่ย
ใจใหญ่ใจใหญ่
หน้ามึนไม่ว่านะพี่มานาจะหน้าแหกเด้อ
ถึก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 
ติดเหลืองติดเหลือง18
จะหน้าแหกนะครับ
บวก
<laughs>
ชอบพาติดเหลืองตลอดอ่ะยังไม่ครบ 8 นาทีเขารออยู่ไหน
ต่อเพลงช้าๆก่อนกันแล้วกันครับผม
อ๋อรออยู่ใช่ไหมครับ
ล่ะ ไม่วางเลย
คุณจะยกไหวเดี๋ยวไม่ถึง8 นาที
เพิ่งร้อง บอกแล้วร้องอย่าเพิ่งร้อง
เอ้ยอย่าเพิ่งร้องเออติด
ใกล้จะล่องหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ไม่เหลืองแล้วแดง
ครับผมยาวเลยครับยาวเลยจัดเลยครับเอาแบบมันๆนะครับเด้อ
มัน
วันนี้สิมีนักข่าวมาถ่ายเจ้าหลายช่องอยู่ครับ
เต้น
ครับผมขออนุญาตถ่ายนี่นะครับ เขาให้ถ่ายท่านผู้ชม
เออเชฟอนุญาตแล้วนะคะ
ครับผมโมเมนต์เขา
เอ้า
ความที่ฉันได้คิด
ไปย่านช่องคอยรถปิด
เออ
ครับ
อาจจะต้องเรียนเธอเคยเรียน
เพลงแบบซีปติลิขสิทธิ์
บติดบอก
วาจาที่ฉัน
ไม่ติดหรอก
ลองมวน
เอ่ยไป อาจจะอารมณ์ที่เธอเคยเจอ
ไม่เหมือน อันนี้ cover
เขาเบอร์ก็ร้องไม่เหมือนไม่ติด
เพียงเดินทางเพียงหนึ่ง
ไม่ติด
เว้ย
สัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่ง
นี่เดี๋ยวผม
นี่
ทำให้เธอรู้ของครับผม ยังไม่จบเพลงเลยสุดยอดแล้วนี่คือ
กลายเป็น คุณไม่ให้เขาร้องจบก่อนเสียจังหวะผมหมดเลยเนี่ย
เสียจ้อสายเปย์
โอ้ย
เสียจ้อสายเปย์
การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้
โอ้โห ย หมด5,000
การเรียนรู้เราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
ทำไมไม่บอกผมด้วยผมจะไปร้องเนี่ย นะ เดี๋ยวผมถามก่อน คุณให้ตังค์รางวัลกันแล้วทำไมคุณไม่ฟังเพลงของคุณเสียงผมทำไมนะ
การเดินทางฉันและเธอคือการเรียน
อุ้ยสายเปย์ค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศสบายๆครับทุกคนครับ
รู้ การเรียนรู้เราสองคนคือความเข้าใจ
มาพักผ่อนกันเนาะ นานๆเจอกันทีนึงนะครับเนาะ
เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็
พี่ดวงอยู่ไฮ
ไม่รวยหรอกแต่ว่า
ทำให้เรา มั่นใจ
ผมรวยน้ำใจ
อ๋อ
รวยน้ำใจ
ผมรวยน้ำใจ
อันนี้
สิ่งนั้น
ให้เพื่อตบรางวัลหรือทำบุญเนี่ย
จะรวยน้ำใจ
ให้เพื่อทำบุญ
โอ้ยป้าเมาเขามาร้องเพลง
อุ้ย
ตบรางวัล
ก็ร้องเพลงหาเงินไงเราก็
บ้าตีเขาเป็นหน้าที่ของเขา
ตบรางวัลตบรางวัลเออเขาร้องเพลงเพราะ
มันเป็นหน้าที่ของเขาคุณจะมาร้องเพลงหาเงินทำไม
ทุกสิ่งที่เราเรียนรู้
แล้ว
แต่ผมคิดว่าเขามีน้ำใจ
ส่งเสริมการก้าวเดิน
เฮ้ยเห็นเบียร์แล้วด้วยเว้ยเดี๋ยวออกช่อง
เรื่องราวที่เรา
อ่ะ
ให้ทิปเข้าไปนั่นแหละถูกแล้วให้ทิปผมบอกเขาเป็นทิปนั่นแหละ
เผชิญ เรื่องที่เรา
อ่าเป็น
แต่ความรู้สึกเราคิดว่าเราทำบุญ
เข้าใจมันไหม
อ๋อเขาเป็นคน
วันนี้
ทุกการเดินทางเพียง
อ่ะ
ที่มานา
เฮ้ยคน
หนึ่ง
พามา
สัมภาษณ์ผมสัมภาษณ์เขาเนี่ย
สัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปี
เออ
น้องจอนน่ะเขาเป็นคนที่แบบ
มันมีความหมาย
พูดตรงแต่ว่าเรียงลำดับคำไม่ถูกก็คือความหมายเดียวกันนั่นแหละ
ทำให้เติบโตและเรียนรู้และเข้าใจได้มากกว่า
คือ การให้ครับให้เยอะๆก็หมดเยอะครับผม
การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้เราสองคนคือความเข้าใจ
รายได้ YouTube หมดนะคะ
ครับผม
เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
กลัวทำไมแตงโมให้ต้องถึง 3 ล้านด้วยนะ
ล้านวิวลบทิ้งหมดแล้ว เลยลบทิ้งหมดเลย
การเดินทางฉันและ
เป็นเพราะแตงโม
เป็นเพราะแตงโม
เธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้เราสองคนคือความเข้าใจ
แตงโมผมมาชุดเดียวไปเลยครับเปิดอร่อยศรีสะเกษเลยอ่ะ
เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ทีมงานเราเหนื่อยไหม
ทำให้เรามั่นใจ
ก็พอเอาอยู่นะพอการอยู่
ในสิ่งนั้น โอ
นี่คุณดูธุรกิจนี่
้
มือนึงถ่ายมือนึงโหลดอ่ะคุณดูดิเนี่ย
โอ้โ
โอ้ยโน่น
โอ
ห
ทำเอา
้ยเอาดิ
ไม่ ยังโหลดเสร็จแล้ว
ฉันจะลงทันคุณไหมเนี่ย
โหลดเสร็จแล้วกำลังเช็คเรตติ้ง
โอ
ได้ถึง้ไหนแล้ว
ยแน่นอนมากเลยอ่ะ
นี่คือคลิปล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้
ได้ได้
ตอนนี้เหรอคลิปล่าสุดที่เพิ่งได้
การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้การ
เท่าไหร่ ไหนคลิปอะไร
เบิ้งเขาลากกระเป๋าเบิ้ง
เรียนรู้เราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็
คุณนอนเราลากกับตายไหม
ลากกระเป๋าขึ้นโรงแรมตั้ง 10,000
ทำให้เรามั่นใจ
ปฏิทู
เออเดี๋ยว
ตายแล้วทีหลัง
ผมไม่ใช่เมียผมเห็นแล้วเหรอเนี่ยเขาบอกว่าผัวคือลำบากแต่ลากกันยิ่งรอดนะแม่นะ
การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้เราสองคนคือความเข้าใจ
กระเป๋าก็ห่างๆเนาะ กระเป๋าก็โลก็โสแม่
เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
ดูสิ FC มาค่ะดูสิ ถ่ายคนลากกระเป๋าลากกระเป๋า3
ในความรั
คนคนไทยผู้เดียวเด็กคิดเป็นหมื่น
ก การเดินทางครับผมของพี่ชายด้วยแล้วกันนะครับผม
เออใช่ไหมกระเป๋าก็กระเป๋าเขาด้วยนะ
เออ
สำหรับเรา
เออ
เขาก็ลากให้เขา
มั่นใจนะครับ
เออแน่นอนมากเลย
ของเขาทั้งนั้นเลย
เห็นบอพากันฟังเพลงบนเสาลองแล้ว
ไม่
โซกันหลายอ่ะ
ก็
ก็ติดต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม
ไม่ชั่วโมงที่ถ่ายไปเถอะเขาเป็นแขกเราเราก็ถ่ายเขาหน่อยเออ
อ๋อมันแค่
เป็นแขกอ๋ออันนี้เชฟยันเป็นแขกนะคะ
เออ
ครับผม
ไม่เขามีแฟนคลับ FC เยอะ
นี่จะเป็นแขกทุกวันเลยเปล่าเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยฮะทุกวันแน่ๆเลยอ่ะ
อ๋อ เออ ผมจะบอกอะไรให้ ผมเข้าห้องน้ำเขาก็ถ่ายผมอ่ะอ๋อ
รู้ว่าคุณไม่สำคัญ
เช้าก็เข้าห้องน้ำ
เออ
ว่า
พออันนี้ปุ้งปุ้งปุ้งแม่
ไหม
กำลังดังกำลังดัง
ฉันไม่เคยรู้
บอกมานี่ก่อน
ว่า
พอผมตกเป็นข่าวเมื่อคืนนี่นะ
สวยงาม ค่า
เออ
มากันใหญ่เลยครับหลายช่องเลยอ่ะ
รู้
ก็เลยอาบน้ำก็ปลุกให้ออกมาใส่ผ้าขาวม้าออกมาเมื่อเช้าแม่ให้สัมภาษณ์
ที่เรา กัน
เออยังว่า
นั้นดีเท่าไร
ชีวิตดาราไม่ค่อยสุขกันตอนมันดัง
ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมาน
ดังในด้านลบนะไม่ใช่เหมือนหมอ
แค่ไหน
น้ำชาอย่ายกบ่อย
ไม่เคย
ยังไม่ครบ8 นาที
คอแห้งครับคอแห้ง อันนี้ช่องใครเนี่ย
อันนี้ช่องหนึ่งฤทัย Channel ค่ะ
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป
อ๋อก็ เดี๋ยวหนึ่งฤทัยก็จะไปเจอช็อตเด็ดนะครับ เราจะทำละครสั้นกันครับ
เราจะคิดถึง
ละครสั้นกัน
ไม่ครบ 8 นาที
วันที่สวยงามเมื่อ
นานแล้ว
เฮ้ยครบแล้วครบแล้ว
เวลาผ่านไป
โอ้ยตายครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
สวัสดีครับบ๊ายบายปุ้นปุ
ถึง เวลา
ผม้ขาดอีก
น
ที่เรามีกัน
สองผมขาดอีกสอง
2 นาที
เมื่
จะโหลดก่อนมา
อเธอต้องไป
คุณเอาตังค์
ไปยังไก่นักร้อง
คุณไปตบรางวัลผมจะถ่ายให้
นิ่งไหมว่าฉันคิดถึงเธอมา
อันนี้
ถ้าตบเบียร์เอา
กแค่ไหน
ตอนนี้ผมไม่มีเงินสด
อะไรอ่ะ
เอ้ยจอดไหมโอนอย่างเดียวใช่ไหม แน่นอนมากนะมานาเวลาไปไหนนะจะถ้าใครปล้นมานาคิดผิดเพราะเขาไม่มีตังค์สดให้ต้องเอา QR code ให้มานาก่อนจะปล้นครับผม
ใช่ต้องสแกนมาโค้ด
สแกนมันต้องเป็นแบบนี้นะจราจร
เอาไปแล้วไปแล้ว
แล้วสแกนเขาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
โอ้พอจ่ายตังค์แล้วเขาเอาหนีเลยครับคุณผู้ชมเอาหนี <laughs> จะเซ็นก็ไม่ได้เนาะ
นี่ เซ็นก็ไม่ได้เออ
ยังว่า อ่ะเอามาเจอกันบาดู เวลาผมกินจะถ่ายมากเมียผมเห็นในช่องมานาด่าผมตลอดเลย
โอ้ตามไปดูมานา
อย่าไปพบเลยคนคนนั้นใช่ไหมครับ
นี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำครับทุกคนครับมากินข้าวกินน้ำน้ำกันเนาะฟังเพลง
ใช่ กินย้ำใดกินย้ำนั่นเลย
วันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศ สบายๆนะครับ
จะมาเหรอ
ใช่ผมเมาคันผมเมานี่เด็กเสิร์ฟเอิ้นมาให้เบิร์ดเดอร์
ร้านเหล้าที่หาว
รู้ว่าความคิดถึงมันทรมาน แค่ไหน
ตอนถ้าใส่ช่องซื้ออย่างถ้าโหนหวยนี่มันขึ้น
ไม่เคย
ขึ้นอันเก่าขึ้น
พิมพ์ไปก็คือแต่ว่าจอห์นนี่แฟมิลี่นั่นแหละครับ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ